ถ้าหนูเชียร์หนูเชียร์สีเขียวหนูพูดจริงๆ
เราก็กดบวกอย่างอันนี้พี่คิวเขาทำเป็นสูตรอันนั้นมาให้แล้วค่ะถ้าเราคลิกอันเนี้ยมันก็คือขึ้น
เปล่ามองเฉยๆหนูเชียร์สีเขียวพี่จุ๋ม
อืม
หนูใช้สีเขียวจริงไหมซันซิล ซื้อตุนไม่รู้จะซื้อตุนยังไงสีเขียวแล้วชอบไม่ค่อยมีสีเขียวชอบมีแต่สีชมพูสีส้มงงมาก
มันจริงมันขายดีไง
เพราะอะไรไม่รู้แล้วหมักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งตัวสีเขียวใช่สีเขียวใช้ดีมากถ้าใครยังไม่เคยลองใช้หนูแนะนำให้เอาตัวสีเขียวไปใช้นะคะสำหรับตัวของทีเมนต์วันนี้ตะกร้ามีเยอะมาก
ปักหมดเลย
ตัวเซรั่มมีมีมีอีกคุณแม่อันนี้ก็อยากลองอยู่น่ะ
ได้ค่ะพี่อันนั้นหอมมาก
เดี๋ยวจะลอง เหรอพี่จุ๋มที่ทาบำรุงผมน่าใช้มากเลย
มาก ใช่
เทรสเม่สกัดกีสีก็ไม่มีดราม่าด้วยเทรสเม่
เหรอ ซื้อก่อน
หรือวัสลีน ไม่มี
จุ่มเองไว้แล้ว
คำพูด ว่านี่เหรอ
ใช่
เรโซนา
อืม
จะโซนไหนๆก็ไม่มีหน้าร้อนด้วยเรโซนา ได้ไหมแม่ทุกคน
ได้ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ที่ใส่อะไรนะ อุ้ยยายเก่งยายเก่งต้องยายเก่งต้องชอบอันนี้เพราะว่ายายเก่งชอบอันนี้
เออใช่ ใช่
อันนี้อะไร
ยายเก่งไปเหมาก็ยายเก่งไปเหมาที่โลตัสเยอะมาก
แอค
ใช่
แม่ชูทุกอันเลยอะปักทุกอันเลยนะ
ป้องกันยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
ยายเก่งเหมามาประมาณสิบแพ็ค
เขาเหมาทำไมอ่ะ
เขาชอบมันหอม
มันชอบ
ยายเก่งเบื่อแม่
มันแทนน้ำหอมได้
เออใช่
มากนะ
อันนี้
ใช่
ปักหมดเลยนะ
เอาปักเลยเดี๋ยวปักตะกร้าทั้งหมดที่มี
มันก็เหมามา
ชูทุกอันเลยอันนี้หอมมากชูมาก
ไม่แต่อยากจะบอกว่าอันเนี้ยหนูใช้จริงๆ เลโซน่ามีตัวสีฟ้าไหมเลโซน่าเขามีสีอะไรบ้างอ่ะนี่สีอะไรพี่จุ๋ม
น่าจะสีเดียวสีชมพูหอม จุ่มซื้อเข้าไปกันดีกว่า
เบอร์รี่อ่ะดิ
ไม่รู้แหละแต่รู้ว่าแค่ชอบมันแห้ง
ไม่รู้ละไปฉีดนอกบ้านก่อนไม่รู้แหละ
<laughs> กินเดอร์ดี
ตัว เคยใช้ไหมเทรเซเม่ดีป่ะอันไหนอันไหนดีอะเอาไหน
ตัวแพ็คคู่ อันนี้หอมมาก
ใช่
อันนี้หอมมาก
เอาไหนจะได้กดด้วย
มันคืออะไรซื้อดีกว่า
Smooth Repair เอา Repair ไหมไหนต่อแต่ละอันมันต่างกันยังไงอะ
อืม
นี่คือราคาขวดเดียวหรือทั้งสองขวดอะ
ป้า ยังไม่ได้อันนี้ฮอตแล้ว
ไหนพี่คิวใช้ตัวไหน
สี่สิบเก้าแล้ว
เมซาเม่
เนี่ยอันเนี้ยที่ผมถือนะงอก
Smooth Keratin Bond ช่วยซ่อมแซมผม
เนี่ยอันเนี้ย
อุ้ย
ที่ถูกทำลายจากการ
หนูใช้อยู่
ดีใช่ไหม
หวี
ใช่ดี
เอาลองซื้อดีกว่าผมอ้อม
คือสีนี้
หนูใช้อยู่ใช่
สวยว่ะซื้อใช้ก่อนนะ
Repair ช่วยเชื่อมแกนผมให้ถูกทำลายจากความร้อนการจัด
ไม่ใช่แล้ว ผมอ้อมสวย
ปัก
เดี๋ยว
แต่งทรงผมช่วยเสริมความ
หมดก่อนนะ
เดี๋ยวอย่า
แข็งแรงลดการเปราะ
สวยนี่ไงผมเขาเงา
นี่ขนาดไม่ได้สระมาสามวันนะเนี่ย
เหมาะ อันนี้
หนูใช้อยู่พี่บุ๋มดีจริง
อะไรคะ จุ่มปักก่อนนะอุ้ยร้อยสิบเก้าซื้อก่อนซื้อก่อน
หอมหอมมาก
เก็บคูปองย่างพี่จุ๋ม
พี่พี่คิวบอกว่าบำรุงผมใช้อยู่เคล็ดลับผมไม่
สีอะไร
สีอะไรอะแล้วแต่
เสีย
หรอ
แล้วแต่ปัญหาของ
ตัวไหน
ขวด
แต่ละ
อันนี้
หนึ่งใช่ไหม
คน
อ๋อ หนูน่าจะบอกสองอันนี้
สีม่วงมันคืออะไรคุณบุ๋มสีม่วงคืออะไรคะ
อะไร
พี่จุ๋มจะซื้อ
สีม่วงมัน
จุกไม่ฟังบุ๋มไง
มันเหลือร้อยหกสิบเก้าบาท
ไม่ตั้งใจเรียน
จากสามร้อยเก้าสิบคุณบุ๋ม
ฟังนะคะ ตัวนี้ก็คือสำหรับผมทำสี
อือหือ
นะ จะช่วยเรื่องของการผมขาดจากการทำสีใช้ร่วมกับกลุ่ม color ตัวต่างๆเพราะล็อกสีได้นะคะ
ค่ะ
สีคงยาวนานมากขึ้นถึงสองเท่า แต่ถ้าเกิดใครจะเอาไว้ตัวกันความร้อน เอ้ยฉันซื้อนี้ไว้ให้ยายตัวอีกอันดีกว่า
อืม
อันนี้เอาไว้กันความร้อนได้นะคะ ถ้าตัวสีชมพูจะเป็นตัว repair ช่วยเรื่องของการความความร้อนจัดแต่งทรงผมช่วยให้แกนผมลดการขาดหลุดร่วง
ใช่ ก็คือในตะกร้าของ
ไหนลองอันนี้ดิ
ค่ะแล้วก็สีสีชมพูล่ะ
นี่ชมพู
เอ้ยสีแดงสีแดง
ฝาหายพี่จุ๋มฝาหลุด
สีแดงค่ะ
สีแดงจะช่วยเรื่องของ ซ่อมแซมแกนผมที่ถูกทำลายหนูว่าเอาจริงปะเลือกที่กลิ่น
เอาสีแดงดีกว่า ผมพี่ถูกทำลายไหม
อืม
ทำลายล้างเลย ลองให้หน่อย
สำหรับทำสี
สีม่วงอะไรนะน้องสำหรับทำสีใช่ไหมเอาทำสีก่อนเนาะ
ดิ ขอมือหน่อยดิ
ทำสี
กลิ่นหอมจริงนะอันเนี้ย
ใช่
ฉันจะได้กดเหมือนกันนะเนี้ย
จุ่มจิ้มใส่ตะกร้าก่อนนะจุ่มได้ร้อยหกสิบเก้า
ทะเลาะกันเหมือนทะเลาะกันเลยนะจริงๆตอนนี้ ตัวเร็วขอดมหน่อยแต่ละสีอันนี้ repair
อืม เดโซน่าก็อุ้ย จุ่มขอปักนะจุ่มเอาก่อนนะแป๊บนึงนะขอปักก่อนเพราะว่าอย่างจุ่ม
เดโซน่าก็ดีนะ
เราทำ
อืม
เธอเดโซน่าถูกมาก ไป เอาอะไรอีกยายเก่งไม่มาซื้อเหรอ
ไหน หอมไหม
ฮะ
กลิ่นเบอร์รี่เหรอ
คี
เบอร์
ไหนลอง
ซิ่ง
รี่ปะ
ฉีดเลย
พรคีซิ่งลองดิ
ไหนขอดมหน่อย
ไม่ใช่
พรก็ถูกห้าม
แล้วอันเนี้ย
อืม
เขามีเก็บเงินปลายทางด้วยนี่
มีด้วยใช่ไหมะ
ใช่ใช่เนี่ยมันกดเลือกเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ
ใครอยากเลือกไปทางเลือกได้เลยนะคะ
ไม่มีกลิ่น สีม่วงไม่มีกลิ่นมาขอนี่
จริงเหรอไม่หอมเหรอ
เอานี้ดีกว่า
ไม่มีกลิ่น
ด้วย
มีปะ เหมือนกันหมดอะ
ไม่เหมือน
โลออนถูกมากทุกคน
ตัวหนองรักเสือตกกระเป๋า
แต่ละมันจะช่วยแต่ละ
ถูกหมดเลยของถูก
ไหนเธอลองดิ
สูตรไม่เหมือนกันอันไหน
นะ
ดีปะแต่มันกันความร้อนน่ะ
ที่จริงของเขาถูกนะ เดี๋ยวนะจุ่มซื้อ
มันโดนคูปองไปอีกไงมันเลยลดไปอีก
หอมมากหอมไหม
สีชมพูตัวกันความร้อนได้แม่อันเนี้ย
ใครที่ชอบหนีบผมใช่ไหม
ถูก ถูกเหรอพี่ปูจัดหลายอย่าง คุณขยับมือได้ด้วยเหรอคะ
อุ๊ย
คุณยังขมับอยากมือได้ด้วยจริงๆเหรอคะ อันนี้นะคะเทรซเม่ค่ะจะเอากดตะกร้าได้เลยนะหนูเอาสีชมพูดีกว่า
อุ้ยหอมอ่ะ
จะมีสระผมโชว์ไหมคืนนี้เลยเหรอคะแม่
หอม
กันความร้อน
หอม
นิ่มขึ้นไหม อุ้ยหอมแล้ว
หอม
เออหอมว่ะ
หอมมาถึงนี่เลย
เออหอม
ไม่แต่ต้องส่งต้องซื้อสี่สูตรแล้วแหละเพราะว่าเอาสี่สูตรรวมกัน
พี่บุ๋มรีวิวตะกร้าสามหน่อยค่ะ
อะไรคือตะกร้าสาม
เออเป็นวาสลีนครีมครีมอาบน้ำขวดชมพู
อันนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ฉันใช้ฉันฉันก็ใช้
มันเข้มข้น
ฉันใช้ฉันใช้ของเขาเยอะอยู่นะ
หอมไหมหอมไหมมีคนอยาก
ของวัสลีนมันเข้มข้นมากเลยนะมันช่วยแบบ ช่วยผิวจริงๆอะ
ครีมอาบน้ำตัวนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้คืออะไรน้องอ้อ
นี่อะไรอ่ะ
ตัวนี้มีกูต้าผสมอยู่
เออ อันนี้คืออะไร
ไหน ไอแชมพูกับครีมทรีทเมนต์
เอาเหรอ
ใช่เป็นสูตร
หอมมากพี่จุ๋มเอ๋ย
ของอะไรนะ
เห็นเขาใช้กันเยอะอยู่
เจอันนี้เจต้องกด
เทสเม่
ตัวครีมอาบน้ำนะคะตัวนี้นะ
อันไหนคือแชมพูน้องอ้อเดี๋ยวนะ
มันเป็นแพ็คคู่อะพี่จุ๋ม
เดี๋ยวพี่จุ่มปักหมุดก่อน
ในเซรั่มไฮยาร้อน
โทษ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 
นี่ขอโทษ
ไม่แล้วพี่คิวใช้จริงนะพี่คิวส่งรูปมา
นี่ อ๋อเออ
เฮ้ย
บอก
คิวใช้สีชมพู
นี่ค่ะทุกคน
มันเป็นคู่เลยใช่ป่ะน้องอ้อ
อ่ะไอคิวใช้อันนี้
ใช้จริงแล้วถ่าย
แชมพูกับครีมนวดมันคู่กัน
ใช่
รูปส่งมา
เลยใช่ป่ะ
มันเป็นคู่กันเนี่ย
ยืนยันอะ
พี่บุ๋มใช้สีชมพูเลย
มันมีสองสูตร
เชื่อละ
เพราะว่า พี่คิวผมสีผมดี
นี่
และกลิ่นมันหอมมากตัวเนี้ย
มันช่วยเรื่องอะไรวะเดี๋ยวนะ
repair อ๋อคิวใช้ smooth คิวใช้ตัว smooth ตัวป้องกันจากการหวีจะแต่งทรงผมงั้นคิวลองใช้ repair ดู
ไม่แต่ผมพี่คิวสวยมากนะ
จริง
คิวลองใช้ repair ดิ
เอาเป็นแชมพูบล็อกสีผม
จริง
พี่คิวเขาบำรุงอย่าง
ครีมอาบน้ำอันนี้หอมมากเท่าไหร่อ่ะ
ครีมอันนี้เหรอ
หอมมากพี่จุ๋ม
ดูราคาแป๊บ
สำหรับผมทำสีอันเนี้ย
ดมดิ ดม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
ราคา flash sale
กี่ขวดอ่ะ
สอง
ห้า
ฮะ ใช่หรือเปล่า
จริงปะเนี่ยฟัง
ก็สี่ร้อยยี่สิบห้าเอ็ม
ขวดละร้อย
แอล คูณสอง
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เอาใหม่
เฮ้ย
เป็นราคา flash sale นะร้อยเก้าเก้า
flash sale
ใช่ไหม
หรือเปล่าคูณสองเลือกสูตรได้ด้านใน
เฮ้ยครีมอาบน้ำของวัสลีนมันดี
ครีมอาบน้ำเข้มข้น
ที่อาบ
มากเลยนะ
พร้อมกลูต้านะ
น้ำดี
แล้วมันราคา
คะตัวนี้
ปักหมุดให้แล้วจ้าขึ้นไหมเอ่ย
นี้อ่ะ
ช่วยให้ผิว glow เออไม่เน้นผิว glow เราเน้นหอมทุกคนเชื่อหนู
วัสลีนอาบน้ำเซรั่มเข้มข้นพร้อม
หอม สองขวดเก้า
มันเป็นเซรั่มที่ใช้อาบน้ำอ่ะ
ปากตะกร้านี้เลย
นี่ไง
ต้องปากตะกร้านี้เท่านั้น
มันร้อยเก้าเก้าจริงๆ เห็นยัง
ร้อยเก้าเก้าคุณแม่
อันนี้ทึ่งมากอ่ะ
เดี๋ยวไปกดก่อน
ใครใครยังไม่กดกด
ซื้อก่อนนะ
อยากขาว
กลิ่นเหมือนกันหมดครับต่าง
และอยากดำ
ใช่ไหมคะ
ที่สุด
ปลายทางด้วยปะ
ซื้ออะไรบ้าง
หนูบอกเขาด้วย
โอนเงินเรียบร้อยแล้ว
กลิ่นเหมือนกันหมดต่างแค่
ค่
แชมพูสำหรับ
ที่สุด
ะ
ทำสีผมแล้วก็
ถ้านี้กินเหมือนกันหมดนะ
เซรั่มผม
กินเหมือนกัน
หุย
แล้วก็
หมดต่างที่สูตรเฉยๆ
วัสลินเอ้ยไม่ใช่วัสลิน
อันเนี้ยต้องซื้อ
เออ
โอ้ราคาดีมาก
โลออนน่ะอะไรอะไร
หรอเ
อันไหนโล
โลออนเหรอ
ก้าสิบเก้าบาทพี่จุ๋มต่อขวด
ในจุ่มซื้ออันนี้
คุณแม่
เก้าสิบเก้าบาทเหรอ
กล้องสั่นขอโทษเดี๋ยวหนูต้องอันนี้ยกก่อน
ไปกินก่อนไปเพิ่มก่อน
เอานี้ไหมวันนี้ไหม โอเค
จะได้มันไม่เห็นหนูอ่านไม่ถึงไงคุณนาก็ไม่อยากแบบ
พี่โก้พี่โก้จอมันขึ้นอยู่ใช่ปะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ กดไงนี่โอเค
ได้ไหม
ปักหมุดก่อนเอาให้มันสุดไปเลย
โอเค
ราคาเพียงเก้าสิบเก้าบาทเนอะเพราะว่าราคาเต็มเท่าไหร่นะ
จ่ายเงินก่อนนะคะ
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้า
แม่สองขวดร้อยเก้าเก้า ซื้อเร็ว
ทำการสั่งซื้อก่อน
ปกติอยู่ที่
คุณแม่ต้อง
ปรึ้ง
สามร้อยกว่าบาท
ซื้อเท่านั้น
คือมันเป็นเซรั่มครีมอาบน้ำอ่ะคือแบบแกมันบำรุงผิว
ฉันอยากรู้พี่จุ๋มนี่ไง
อุ้ยหอม
ขั้นสุด
อืม
พูดตั้งแอมพูเลยรักเล่เหรอ
กะว่าจะไม่ซื้อว่าจะเอาฟรีของเขา
อยากดมกลิ่นน่ะ หอมไหมคะ
โคโลนเฮ้ยพี่จุ๋มกินเดียวกับที่อาบน้ำ
จุ่มซื้ออันนี้ไปแล้วไงจุ่มชอบสเปรย์แบบเนี้ย
อืม
เฮ้ยอันนี้
ได้กลิ่น
เออฉัน
ดี
กลิ่นอะไรอ่ะ
ชอบสเปร
อุ้ย
หนูก็ชอบ
ย์อันเนี้ย
พี่จุ๋ม
ดีไหม พี่จุ๋มดมหน่อย
อุ้ยหอมอ่ะ
กินเดียวกัน
อุ้ย หอมแบบผู้ดีด้วยนะ
จุ่มซื้อแล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
เดียวกันกับอันนี้เลยเหรอ
กินเดียวกันเลย
พี่จุ๋มซื้อ
จุ่มเรียบร้อยแล้ว
หอมอ่ะ
ซื้อฉ่ำ
กินเดียวกันพี่หมู
อืม
กินเดียวกันเลย อันนี้ ใครชอบถ้าเกิดใครเคยใช้แล้วอันนี้ก็คือกินเดียวกันเหมือนกันนะคะซื้อได้เลยนะราคาดีมากเลย
คือ คือน่ากลัวมากอ่ะ
พี่บุ๋มวันนี้
หอมว่ะ
voucher คือแบบดีมากจึ้งมาก
ซื้อร้อยเก้าเก้าลดห้าสิบซื้อ
ดูพี่ซื้อ
อ่ะ
ร้อยเก้าเก้าลดสามสิบซื้อร้อยซื้อเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลดสองร้อย ซื้ออ๋อถ้าวัสลีนซื้อสี่เก้าเก้าลดเจ็ดสิบห้าบาท
เอ้าอันนั้นพี่อยู่ไหน
ลดไปเจ็ดสิบห้าบาท
เอ้า
คูปองฉ่ำวันเนี้ย
ยกเลิกใหม่ก่อน
ส่วนลดฉ่
ถ้าเกิดซื้อวั
ได้ค่ะ
ไม่ถ้าเราซื้อวัสลีนอะครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทมันมีคูปองส่วนลดนะเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ
เราต้องคลิกใช่ไหม
อะไรนะคะ
อย่าลืมกดคูปองนะ
อันนี้คือหน้าจอ
หน้าชุดเก้าสิบบาทไง
อันนี้หอมปะ
ที่ที่หนูนี้หนู
เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ก่อน
ใช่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 
ใช่ค่ะ
ำสี่เก้าเก้าลดไปเจ็ดสิบห้าบาท
เฮ้ยครีมอาบน้ำอันนี้ดี
แค่นี้เอง
จุ่มลืมกดไอ้เนี่ย
ครีมอาบน้ำอันนี้ดี
ซันซิลเคลียร์โดบร้อยเก้าเก้า
ไม่ยาก
อันนี้ใครจะเอากดตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับผิว
ลดห้าสิบ
glow
อืม
glow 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 แล้วอันนี้ก็เป็นรักแร้เหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นรักแร้เหมือนกันเนาะกลิ่นเดียวกันอันเมื่อกี้เลยนี่
มีตะกร้าอยู่แล้วเรา เราก็ต้องสร้างตะกร้าใหม่ตอนนี้เขามีอยู่แล้วอะค่ะ
วัสลีนนะคะกลิ่นเดียวกันเมื่อกี้เลยเป็นกูต้านะคะ
แต่ว่าแค่
ขอปักอันนี้ก่อนนะคะ
glow ใสอ่อนๆ
แล้วเราปักหัว
มีกูต้าอยู่อันนี้ก็เป็นแบบอันนี้เหมือนกันปะ
ขอปัก
สองอันเหมือนกันไหมหนูคล่องเข้ามั่งละ
หอมไหมอ่ะ
หอมกลิ่นเดียวกับครีมอาบน้ำเป๊ะ
คือถ้าใช้เป็นเซตมันก็จะเป็นกลิ่นเดียวกันทั้งตัวเลย จะหอมเลยค่ะ
จิมขอปักเออ
นี่อันนี้ร้อยห้าแปดเองพี่บุ๋ม
อันนี้ก่อน
เนี่ย
สองอัน
สองอันเหรอ
โลออน
เหรอคะ
ใช่
เลิศโอ้ยวันนี้ราคาดีจังอ่ะ
คือมันเป็นของวัสลีนอ่ะแก มันราคานี้อ่ะ
หน้าจอ หน้าจอร้อยห้า
คือเดี๋ยวนี้เข้าแบบร้านสะดวกซื้ออันนึงก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
แชมพูทำสีผม
นั่นเลย
เจ็ดสิบเก้าบาท
อืม แล้วคือมันมันใหญ่นะ มันขวดใหญ่นะ
วันนี้ตกแค่เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะสองอัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทเท่านั้นนะวัสลีนตัวนี้นะคะเซรั่มโกนะคะแอมพูนะตัวนี้นะระงับกลิ่นกายนะตัวนี้ใครเอากดได้เลยนะคะราคาดีมากนะลดความหมองคล้ำหมองคล้ำด้วยนะช่วยปรับสีผิวนะคะใต้วงแขนอันนี้ใช้ใต้วงแขนเนอะระงับกลิ่นเหงื่อกลิ่นกายสี่สิบแปดชั่วโมงค่ะ
ยังไงก็ถูก
เจดีมาก
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมด
ขนาดสี่ห้ามิลลิลิตร
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลย
นะคะ เอาขึ้นเครื่องได้ด้วยตัวนี้
สั่งสั่งให้หลานก่อน
ตะกร้าสีคืออะไรหรอ
รส
เออเนี่ยฉันจะลองตะกร้าสีคือนี้ฉันกำลังจะ
ราคาดีมาก
ใช่ตัวเซรั่มค่ะ
ดูอยู่ พิเศษเฉพาะในไลน์นะวัสลีนวัสลีนกูต้าเซรั่มคืออะไรอ่ะ body serum หรอ
เป็น body serum ใช่ค่ะ
ก็คืออาบน้ำเสร็จใหม่ๆก็ชโลมประโคมไปเลย
จากสามร้อยเก้าสิบห้าเหลือสองร้อยเก้าเก้า
ระ จากสามร้อยเก้าสิบห้า สามร้อยเก้าสิบห้าเหลือสองเก้าเก้า
หนูได้สองร้อยเจ็ดสิบสี่
อุ้ย
ลดไปเกือบหนึ่งร้อยบาทลดไปเก้าสิบหกบาท อันนี้ต้องต้องแกะแล้วล่ะค่ะ
เอาเมื่อกี้ในคุณบอกว่ามันเก้าสิบเก้าบาททำไมมันร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ย
วันนี้เขามีคูปองให้นะคะ
เพราะว่ามันสองอันไง
สองอันค่ะพี่จุ๋มสองอันไป
อ๋อสองอันร้อยเก้าเก้า
ตกมาหารให้ไงหารราคาให้
เลย ไม่ขวดเราไม่ถึงร้อยอะแกขวดใหญ่มาก
เราขอปังหมูก่อนจุ๋มจะซื้อ ว่าจุ๋มซื้อไม่ได้จุ๋มเป็นแอดมินอยู่
ใช่ค่ะตะกร้าที่หนึ่งได้สองขวดนะคะ
ตัวนี้ผ่านการทดสอบของผิวหนัง
รถเข็นเต็ม
คลินิก โอเค
โอ้เดี๋ยวจะเชื่อ
ไม่แล้วคือถ้าวัสลีนซื้อครบสี่เก้าเก้าลดไปอีกเจ็ดสิบห้าบาทเลย ทุกคนกดให้ครบนะ
ปั๊มออกมาสามถึงสี่
อืมได้ตามที่ต้องการนะ
วินี้น่าใช้อ่ะอันนี้ดูพรีเมียมมาก
พันห้าสิบบาทน้องออม
พี่จุ๋มคือกลัวคูปองหมด
อันนี้ดูพรีเมียมแบบ
ใช่
ทุกคนต้องรีบซื้อนะเดี๋ยวคูปองมันหมดเด้อคุณแม่
จุ่มซื้อก่อน จุ่มซื้อเกือบเป็นสิบสิบรายการหมดพันห้าร้อยเอ้ยห้าสิบบาทแค่นั้นเอง
อุ้ย มันมีเม็ดอะไรด้วยอ่ะ
มีเม็ดบีดอยู่ในนี้อะ
อุ้ยมันเลือกสูตรได้ด้วยเหรอเดี๋ยวนะ
น่าใช้มากค่ะ ตัวนี้ช่วยเรื่องของปัญหาผิวนะคะ ตัวนี้นะเขาบอกว่าจะช่วยเรื่องจุดด่างจุดดำด้วยนะสำหรับในผิวนะคะ นี่เป็นเซรั่มหน้าหรือเซรั่มตัว body serum
คิวว่าเคค่ะน้องอ้อม
หึ
เคค่ะน้องอ้อมคืออะไรคิว
ฮะ
เอาละ
คืออะไรหรอสำหรับผิว
น้องอ้อมบอกอะไร
พี่คิวเรียก
กาย
คิว
ชื่อละ
บอดี้เซรั่ม
อันเนี้ย แสดงว่าแบบแบบเข้มข้นจ๋าๆอันเนี้ยแสดงว่าแบบเข้มข้นจ๋าๆเพราะว่ามันเป็นนี่เขาเขียนเลยว่าเฉพาะแบบนี่ของสูตรของ
ใช่
วัสลินผิวกายน่าซื้อเนาะ
ร่างกายนะคะ ตัวนี้ช่วยเรื่องของลดเลือนบางบางส่วนพูดยากนิดนึงแต่ว่าน่าใช้มากหนูขออนุญาตดมกลิ่นถ้าหนูบอกว่ากลิ่นผ่านพี่กดได้เลยหนูพูดจริงๆกี่ขวดอัน
อืม
แต่ขวดเขาดูไฮมากเลย
เนี้ย
หนึ่งค่ะพี่บุ๋ม
อะ
มันเป็นอะไรที่มันเข้มข้นเนาะ
ราคาสองเก้าเก้าคนหนึ่งแต่แม่หนูจะบอกให้บางทีถ้าเราจะซื้ออย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าไม่อยากใช้แบบวันนี้หู
อุ้ยหอมอ่ะดูพี่ซื้อเนี่ย
แล้วจะใช้อันนี้สองเก้าเก้าแล้วขวดอ่ะมันเล็กนิดเดียวหนูแนะนำให้พี่เอาไปผสมกับโลชั่นตัวอื่นที่พี่
คุณบุ๋ม
ใช
ใช้ ของวัสลีนตัวอื่นผสมกันไปอันนี้นะ
่
แต่หนูเคยใช้แบบเนี้ยไม่ได้ใช้ทุกวันอ่ะมันก็ใช้ได้นานนะพี่บุ๋มคือแบบมันใช้นิดเดียวแล้วมันซึมอ่ะ
มัน feel เหมือนเป็นแบบโซบูส
ใช่ มันแค่แบบตบๆอะไร
อุ้ย
ใช
อย่างเงี้ย
หอมม่าก
อืม
เป็นเซรั่มหอมมากหอมมาก
และเนื้อมันเจ้มจนมากเลยอ่ะ
อุ้ย เหมือนเหมือนทาน้ำหอมเลยอะ
อืม
หอมจริง
อืมอันนี้หอมว่ะ
หอมมาก
เออ
นี่ดมพี่จุ๋มหอมมาก
อันนี้ก็แชมพูเหรอ
หอมไหม
นี่ตรงนี้สิคะ
อืม
หอมยัง
หอม หอม
ไม่หอม
มันมี
อุ้ยอันนี้น่าซื้อมาก
มันมีมันมีไนอาซินามายด้วยครับกับวิตามินซี
มันมีน่าละแม่
อืม
อืม
กดได้เลย niacinamide
ไนอาซินามาย
เราซื้อเราเราซื้อแล้วเราก็ผสมกับตัวอื่นของเขาได้ไง
ผสมกับโลชั่นได้นะ
อันนี้เหลือสองร้อยเจ็ดสิบสี่อ่ะ
เนี่ยสมมติว่าอันนี้
ใช่นี่ก็ได้สองร้อยสิบสี่
จุ่มซื้อไปเยอะแล้วจุ่มไม่อันนี้แล้ว
สมมติ เนี่ยบางทีอ่ะเวลาเราใช้อ่ะถ้ามันไหนมันเข้มข้นอ่ะแล้วเราอยากใช้ทุกวันแต่เรายังกลัวเปลืองเราผสมไปอย่างนี้ก็ได้
อืม
เนี่ยวิธีการอ่ะเราไม่ก็ทีเดียวมันก็จะปริมาณเยอะขึ้นนึกออกมามันก็จะไม่ใช่แค่ทาโลชั่นปกติแต่ว่าเราจะได้ทาตัวเข้มข้นกับตัวแบบว่าปกติที่เราใช้ทุกวันไปด้วย
อือหือ
จบ
จริง
เห็นไหมมันก็จะง่ายขึ้นอุ้ย
จริง เซรั่ม
เฮ้ยอันนี้ดี
body serum อะแกคือแบบมันต้องกดละปะ
ผิวลื่นปะ
พี่จุ๋มดี
ไหน
พี่จุ๋ม
อือหือ
อันไหน
อันนี้อะ
จุ่มซื้อไปแล้วหมดพันกว่าบาท
นี่อันนี้ปรับปรุง
ไม่ไม่ลองลองลองวิธีหนู
อันนี้คืออะไรนี่
อย่างแต่ก่อนนะหนูอันอันนี้คือ
อันนี้คืออะไร
อ่ะ
มันจะเป็นตัวเข้มข้นทามืออย่างนี้
ทาหน้าเหรอ
บอไม่ค่ะทาตัวตัวใช่
ทาตัวเหรอ
ปุ๊บ
เป็น
อันนี้นะ
ใช่ไหมสมมติเรากดมาสามปุ๊บแต่เราอยากแบบได้ทั่วตัวไหนเราก็ผสมไปอย่างนี้
เซรั่มทาตัว อันนี้สามปั๊ม เนี่ยแค่นี้ก็ทั่วละ
ผสมให้แม่มันก็จะเยอะเต็มมือไปหมดแล้วเราก็จะถูได้ทั้งแขน
โอ้ย อ๋ออุ้ยหอมมาก
เลิศคุณแม่อันนี้น่าซื้อ
โอ้ย
เคยใช้ขวดประมาณเนี้ยใช้ได้นานอยู่เหมือนกันนะ body
นานไหม
นานแบบแค่
พี่บุ๋ม
วัสลินเนาะยังไงมันก็ดีอยู่
ตบๆอ่ะ
โอ้โหโคตรถูกอ่ะ
แล้ว เรื่อง
วิ
วาสลีนคือมันดีอยู่แล้ว
วันเออ
ตัวได้แค่สองร้อยหกสิบสามบาทหนูซื้ออันนี้
เฮ้ย
เรื่องการบำรุงผิวต้องให้เขานะคะ
จริง
กดแล้วหนึ่ง
แม่กดคูปองนะ
และหนูจะไม่กดแค่หนึ่งด้วยอันเนี้ย
วาสลีนทั้ง
ได้เยอะมาก
จะบอกว่า
ใจ
หนูได้สองร้อยหกสิบสาม
มันมีความหอมขึ้นมาเนาะ
ครีมอาบน้ำหนูได้ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
คือแล้วมันหอมติดตัวด้วยนะ
ที่หายไปนี่
มานั่งกดอยู่
ไปซื้อของจุ่มก็เหมือนกัน ว้าว
กำลังแบบ
ฉ่ำมาหยา
อุ้ยโลดอ่ะ
อุ๊ย
ทุกคนรีบ
ครีมอาบน้ำร้อย
เธอ
กดนะเดี๋ยวคูปองหมดนะคะ
เจ็ดสิบห้าบาทอ่ะ เราขับรถตากแดดเราก็ต้อง
อุ้ยหอมมากตาย
จริง
บำรุงผิว
ใช
อุ้ยเขาเอากลับปะ
เลิศ
่
น้องอ้อม
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวถามก่อนนะ
น่าจะเอากลับ
เพราะว่าแต่ว่าจุ่มซื้อไปพันกว่าบาทอยู่นะ
สิ่งต่อไปที่เราจะพูดมีใครอยากรู้ตะกร้าไหนมาเดี๋ยวหนูดู
ว่า
จุ่มซื้อไปพันกว่าบาทอยู่น้องอ้อม
ซิ
ทุกคนสนใจตะกร้าไหนคะ คือวันนี้คุ้มทุกตะกร้าบอกเลย
เงินไม่เหลือแล้วเงินทำงานมาเนี่ยซื้อของที่เอามาขายเนี่ย
เดี๋ยวคูปองหมดนะรีบเก็บคูปองด้วยนะ
หอมมาก ถูกต้อง
เงินเดือนแทบไม่ได้เก็บสักเดือนเลย
ชอบบอลูกนี้ตัวนี้เป็นตัวเซรั่ม
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ
เป็นเซรั่มตัวค่ะน้องเป็นเซรั่มตัว
เป็นเป็นไปเป็นกระเทยก่อนนะ
ไว้
เป็นผู้หญิงอยู่สวยเป็นกระเทยก่อนนะงอก
กระเทยยิ่งต้องสวยค่ะ
กูยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกพี่บุ๋ม
เอาเหรอ
ใช่ไหมคะมาลดไปอีก
ก็เขาบอกใช่
ใช่
อันนี้มันเป็นไอ้นี่ไงน้ำมันบำรุงผมแล้วผมมันจะช่วยเรื่องการความร้อนเอาเป็นว่าเวลาเราจะไดผมทำอะไรอย่างเงี้ยเอาตัวนี้ไปก็ได้ตัว
อืม มีสามสูตร
repair ไปเพราะว่า
จะบอกว่า
ฉันก็จะกดตัว repair เหมือนกันช่วยเรื่องของการขาดหลุดร่วงต่างๆนะคะตัวนี้ช่วยป้องกันความร้อน
พี่ซื้ออะไรไหม
ได้ถึงสองร้อยยี่สิบองศาตัวนี้เหมาะสำหรับอะไรรู้ไหมเหมาะสำหรับคนที่ไดผมหนีบผมม้วนผมเอาอันนี้ไป
เป่าผมใด
คนที่อยากล็อกสีผมให้เอาตัวสีม่วง
จุ่มซื้อไปแล้วสีม่วงอืม
สีม่วงคือคนที่ทำสีผมและอยากล็อกสีผม
ๆอืม
กับแชมพู
นะส่วนตัวนี้ตัวปกติของเขานะคะป้องกันจากการหวีการสระการจัดแต่งทรงผมธรรมดาปกติทั่วไปนะคะซ่อมแซมเออ
จัดทรงผมตรง
เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นเคราตินนะคะเคราตินนะแต่หนูว่าฉันแนะนำกันความร้อนคนนี้
รับ สมัครติดตาม
ทำสีผมคนนี้เอาง่ายๆแม่เอาสองตัวหลักนี้ไปง่ายๆอันนี้มันแบบเริ่มต้น เด็กน้อยเคราตินเริ่มต้น smooth ก็คือให้ความนุ่มในวันปกติแต่สองตัวนี้กันความร้อนสีชมพูแล้วก็สีม่วงล็อกสีผมจบ
อันนี้สำหรับสาวที่แบบไม่ทำสีผมไม่เป่าผม
เออแบบง่ายๆเป็นคนง่ายๆเป็นคนอะไรก็ได้
แต่กลิ่นหอมทุกตัวเลย
เออ
อยากรู้ว่าแต่ละสีกลิ่นมันต่างกันไหมคะ
เท่าเดิมเหมือน
กินเหมือนกัน
กลิ่นคล้ายๆกันไม่
เดิม
หรอ
กินเหมือนกินเหมือนกันเลย
ต่างกันใช่
อืม
แต่แก้ปัญหาคนละส่วน
พี่พี่ลองหมดแล้วพี่พี่ลองหมดแล้ว
พี่พีทโผล่หน้ามาหาเขาหน่อยสิเขาถามหาพี่พีกันอะ
จะบอกว่าซื้อไปห้าตะกร้าหมดไปเท่าไหร่รู้ไหมพันกับห้าสิบสามบาท
หันกล้องไปหาเขา
เฮ้ยคุ้ม
ได้ของ
ก็ได้อะ
นะ
สิบชิ้นได้ของไปสิบชิ้น
เดินเดินมาหน่อยแป๊บนึงก็ได้ค่ะ
ตกชิ้นละหนึ่งร้อยอะไรคะใช่ไหมน้องอ้อ
โอ้ยดีมากใช่ อุ๊ย
เฉลี่ยมาแล้วตก
พี่
อุ๊ยใคร
ชิ้น
ครับ
มา
ละสิบเอ้ยร้อยร้อยกว่าบาท
มีคนมาให้กำลังใจ
จุ่มซื้อไปห้าห้าตะกร้าหมดไปหนึ่งพันกับ ห้าสิบสามบาท
เอาป้าเป็นไร
สีแดงหอมไหมคะ
พี่คิวบอกว่าขอสบู่รัก
ไม่มี
นั่นไง
ไหน
นู่น
อ๋อ
หนึ่งบวกหนึ่ง มีค่ะ วันนี้เรามี
อ่ะปักให้เลย
มีครบ
มันเป็น
รัก
เรามีของดีมาก
สวยทั้งตัวหัวจรดเท้า
อุ้ยแม่หล่น
ลองเปิดได้ปะ
ได้ค่ะพี่บุ๋มแกะเลย
ได้ครับได้ครับ
ก็คือเปิดแล้วลูกค้ากลับไปแล้วนะ
มีกูเต้นะคะอยู่ในนี้นะคะ
เขาจะเอากลับจริงเหรอเงาะเหรอ เขาคงไม่ใจดำกับพวกเราหรอกมั้ง
เป็นโปร แบบสองขวดอุ้ยหอม
พี่ชอบรัก
เฮ้ยเขามีภาษาอะไรด้วยอะข้างบนอะ
แต่กด ซื้อเลยไอคิว
พี่คิวรอ
<coughs> จุ่มซื้อไปห้าตะกร้านะคิว
รายการพิมพ์ไป
มาช่วยกันซื้อหน่อย
ตัวนี้ปะมีกี่สูตรเดี๋ยวนะ
เบอร์เชอร์รี่ค่ะตัวนี้เป็นตัวเชอร์รี่ค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ฮะ
ใช่ร้อยห้าสิบเก้าบาท แพ็คคู่นะคะได้สอง
ขวดละ แม่ฟังนะ ขนาดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
ขวดใหญ่
สองขวดใหญ่ แพ็คแบบนี้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
การพิมพ์อยู่ไหน
ว้า
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า
ว
บาท หารไปแล้วตกขวดละ
แม่กดเลย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้าบาท
เจ็ดสิบเก้าจุดห้า
เจ็ดสิบเอาเหรอ <laughs>
นี่เลยทุกคน
เจ็ดสิบเก้าจุดห้า นะคะตัวนี้นะ
ดมกลิ่นมาสิคุณบุ๋ม
เจ็ดสิบเก้าจุดห้า เท่านั้น อันนี้จะเป็นกลิ่นแบบเชอร์รี่ จะมีความเป็นกลิ่นแบบเชอร์รี่เซ็กซี่ ใครชอบกลิ่นเชอร์รี่เอาไปเลยนี่หนูเปิดแล้วลองดมดู
เปิดดูนี่เปิดตรงคอมเนี่ย เหรอ
กลิ่นเชอร์รี่ ตัวนี้ใครเอากดตะกร้าได้เลยราคาดี
อืม
เป็นไงบ้าง
มาก
โหลดมาอันนี้
หอมอ่ะ
ปกติราคาเต็มแพ็คคู่เนี่ยต้องราคาอยู่ที่ไหน
เธอ
สองเก้าแปด สองเก้าแปด หารสองมา ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ก็คือราคาดีแล้วแต่นี่มันราคาดีมากกว่าเดิม
ตัว สบู่เหลวรักหอมมาก
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ได้สองขวดแพ็คเนี้ย แพ็คนี้
ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
มันสามารถโหลด
ใช้ได้เป็นสามเดือน
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทสำหรับแพ็คนี้
อุ้ยหอมมาก อันนี้กลิ่นหอยหอมจริง
ตัวเนี้ยเขาผสมสกินแคร์ด้วยนะคะเลิศมาก
หอมแบบผู้ดี หอมแบบมีชาติตระกูล
หอมแบบ
ถ้าหาเจอ
เข้าใจไหมหอมแบบดูมีเสน่ห์อันเนี้ย
มีปลายทางค่ะ มีปลายทางค่ะ
ราคาดีมากค่ะ ใครจะเอากดตะกร้าได้เลยราคาดีมาก
ยาสระผมครีมนวดลดไหมลดหมดทุกตะกร้าค่ะ วันนี้จะบอกว่าพี่ซื้อไป